ยุคเศรษฐกิจน้ำมันแพงครับผม เศรษฐกิจก็แย่ น้ำมันก็โอ้โห เบนซินเท่าไหร่ครับสี่สิบกว่าบาทแล้วฮะ จะถึงห้าสิบกันเลยไหมเนี่ย ขายปลีกต่างจังหวัดยิ่งไกล ก็ยิ่งจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดีเซล เห็นบอกจะตึงไม่ให้เกินสามสิบ สามสิบสี่จุดเก้า ศูนย์ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสตางค์ ตึงได้ฮะในเขตกรุงเทพปริมณฑลแต่ถ้า นอกเหนือออกมาจากนั้นนะครับ ก็คิดค่าขนส่งตามระยะทางอีกคือเก่าแล้วครับ นั่นโห ประหยัดอะไรก็ประหยัดครับ ผมมา ตัดอ้อยที่สวนนะครับ เนี่ย แปลงเนี่ยตรงนู้นนะท้ายสวนนะครับ น้ำท่วมครับก็พอได้เล็มครับน้ำท่วมพอได้เล็มอันไหนที่เสียก็เสียไป ฝั่งนู้นนะนะตรง ตรงด้านนู้นนะครับ ก็ ต้องมอไซค์ขนเอาฮะเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งอันนี้รอบแรกนะครับ มอไซค์ ใช้มอไซค์ขนสองรอบ ก็น้ำมันก็ไม่หมดเท่าเอารถยนต์มารอบหนึ่งเพราะนั้นเอาเอาไว้ มอไซค์มาดีกว่านะครับ ประหยัดอะไรก็ต้องประหยัดครับนิดๆหน่อยไม่ใช่นิดๆหน่อยแหละค่าน้ำมันนี่แบบ ต้นทุนหลักเลยนะเนี่ยเวลาไปขายของไกลๆอย่างเงี้ยต่างอำเภอสมมุติว่าไปกลับสัก สี่สิบโลห้าสิบโลอย่างเงี้ยโอ้น้ำมันหมดไม่ใช่น้อยนะครับเพราะเราบรรทุกของใส่รถไป เนี่ยผม ติดต่อของร้านทำซาเล้งละเดี๋ยวผมจะต่อเป็นพ่วงข้างซาเล้งนะครับ เพราะว่า จะได้ประหยัดค่าน้ำมัน นะเพราะมอไซค์อัตราการเผาผลาญมันก็ไม่ไม่ เยอะเท่า รถยนต์นะครับ อ่ะรอบแรกเรียบร้อยครับเดี๋ยวกลับไป เอาของไว้แล้วก็กินข้าวเดี๋ยวกลับมารอบสองต่อ นะครับส่วนท่อนพันเดี๋ยว ผมจะตัดให้วันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธขายของนะมันจะตัดให้วันพฤหัสนะครับท่อนพันที่ติดค้างกับ หลายๆคนไว้เดี๋ยววันพฤหัสจะตัดให้นะครับ อืม <laughs> เอา เอายางเบี่ยงหนี เอายางเบี่ยงหนีไม่เอาให้คืนให้แก ยางหยดไปแล้วมั้ง โอ้ยางไม่ออกยางไม่ไหล โอเคครับเพื่อนๆ ของลุง เอาเบี่ยงนี้ ไม่เอาใส่ให้แก เอาพอดีรถถอยเข้าไปในซองนี่ฮะมันติดไอ้ถ้วยยางแกผมเอาออกไม่ได้เอาใส่ไว้คืน นี่มันติดติดให้แล้ว โอเค เรียบร้อยครับก็รอบแรก โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดครับ ถ้าเพื่อนๆเติมแก๊สใช้แก๊สถุงต้มนะครับไปร้านแก๊สโดยตรงนะครับ เราถังไปเติมที่ โรงแก๊สนั่นนะฮะ สถานีแก๊สนะไม่ใช่ปั๊มน้ำมันที่เติมแก๊สนะ โรงแก๊ส โดยตรงเลยนะครับ ถ้าสิบห้ากิโลกรัมถังใหญ่นะถังปตทถังอะไรเงี้ย สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ โดยส่วนใหญ่นะสามร้อยแปดสิบบาทเต็มถังนะครับสิบห้ากิโล แต่ถ้าเป็นถังเล็กก็ไม่กี่บาทอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามขนาดของไซส์ถังนะแต่ถ้าเราเติมเติมแก๊สเติมปลีก อย่างเช่นว่าไปเติมสี่ร้อยอย่างเงี้ย ในปั๊มแก๊สในปั๊มน้ำมันด้วยที่เป็นปั๊มแก๊สด้วยอย่างเงี้ย แก๊สถุงต้มอะนะ ถ้าเราไปเติมนะครับ ห้าร้อยเต็มถังนะ เออ <laughs> ต่างกันเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทอ่ะคิดดูอ่ะมันเอากำไรกัน เพราะนั้น ถ้าเราเติมแก๊สนะครับอันนี้ผมแชร์นะถ้าเติมแก๊สให้ยกถังไปร้านแก๊สเลยโดยตรงนะครับไปโรงแก๊สเลย นะครับจะประหยัดเป็นร้อยกว่าบาทเลยต่อถังถ้าเป็นถังใหญ่นะครับประหยัด ประหยัดผมว่าน่าประหยัด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ประหยัดค่าน้ำมันรถยนต์ฮะเอามอไซค์คนสองรอบอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ